สวัสดีค่ะทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนค่ะในช่วงนี้นะคะ หวานติดเรื่องนี้อยู่นะคะ ข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรักค่ะ ก็ดูอยู่เป็นประจำเลยนะคะ ทุกๆวันที่มีการ on air นะคะสำหรับจุดที่น่าสนใจนะคะ แน่นอนว่านางเอกของพวกเราค่ะ ถึงแม้ว่าในเรื่องนี้จะมีชายหนุ่มหลายๆคนที่หล่อเหลามากๆนะคะ แต่ว่าหลิวซือซือของอัดหวานนะคะ ยืนหนึ่งค่ะโนหนึ่งโนหนึ่งนะคะ เป็นผู้หญิงที่เท่มากๆ แล้วก็สวยด้วย แล้วก็วิชายุทธนะคะ ก็ดูดีไปหมดเลยนะคะ เมื่อตอนที่ 8 นะคะ หวานได้ดูการเหาะแบบกรรเชียงนะคะ ไม่ค่อยเห็นน่ะ ไม่ค่อยเห็นคนที่เหาะแบบเอาหน้าขึ้นฟ้านะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเห็นเหาะแบบเดินหน้าไปอย่างเดียวนะคะ ถือได้ว่าโอ้โหเรื่องนี้เทคนิคการถ่ายทำถือว่าสวยงามมากๆค่ะเหรินหรูอี้นะคะ เป็นอาจารย์ของจักรพรรดิของสองแคว้นนะคะ ในนวนิยายต้นฉบับนะคะ วิธีการที่นางสอนนั้นถือได้ว่าได้ผลที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใน episode นี้นะคะ ขอเจาะไปที่องค์หญิงหยางอิงละกันนะคะ องค์หญิงหยางอิงเนี่ยเป็นคนที่แบบฮองเฮาเซียวนั้นข่มเหง แล้วก็ในภายหลังก็สามารถนะคะ กลับขึ้นมาเป็นเหมือนกับนั่งอยู่บนบัลลังก์มังกรได้นะคะ ถือได้ว่าเป็นตัวละครที่สำคัญมากๆ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด แล้วก็เป็นตัวละครที่คลาสสิกมากๆในนวนิยายต้นฉบับนะคะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงสูงมาก แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจนถึงจุดสุดยอดของแคว้นเลยนะคะ ไม่มีตำแหน่งไหนที่ใหญ่กว่าจักรพรรดิแล้วนะคะ ละครเรื่องนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยการต่อสู้นะคะ ระหว่างแคว้นอันกับแคว้นอูค่ะ ท้ายที่สุดแล้วนะคะ จักรพรรดิอูนั้นก็ถูกหลี่ถงกวงนะคะ จับตัวไป จากนั้นก็บังคับให้ทางแคว้นอูนั้นต้องมอบทองคำนะคะ กว่า 100,000 ตำลึงทองค่ะ แล้วก็ต้องมีระดับเจ้าชายนะคะ ตำแหน่งต่ำกว่านี้ไม่ได้ค่ะ อ๋องหรือว่าเจ้าชายเนี่ยไปต้อนรับองค์จักรพรรดินะคะ ของแคว้นกลับมาเรื่องนี้ก็ยังนำไปสู่นะคะเรื่องราวของการที่ต้องใช้นิ่งหยวนโจกลับเข้ามาอีกใน 6 วิถีนะคะ ซึ่งพวกเขานั้นก็ลงมือร่วมกัน แล้วก็พาองค์หญิงหยางอิงนะคะ ซึ่งปลอมตัวเป็นผู้ชายค่ะ ไปที่แคว้นอันเพื่อไปต้อนรับองค์จักรพรรดิอูนะคะ กลับมาที่บ้านนั่นเองค่ะ ด้วยวิธีนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้แคว้นอู่นั้นไม่แตกสลายไปในเรื่องของจักรพรรดิไม่โดนข่มเหงนะคะ ก็ต้องไปรับกลับมาให้ได้ ซึ่งระหว่างนี้นะคะ มันก็มีเรื่องราวที่ฝ่าฟันกันในราชสำนัก ซึ่งณจุดนั้นหวานก็พูดถึงไปมากมายแล้วในหลายคลิปนะคะ ก็ขอข้ามไปแล้วกันค่ะ นี้มาจุดนี้นะคะ แท้จริงแล้วเนี่ยองค์หญิงหยางอิงนั้นถูกหลอกค่ะ นางนั้นไม่ได้เกิดมาสูงส่งไงคะ ดังนั้นชีวิตของนางก็เลยไม่ได้อยู่ในสายตาของราชวงศ์นะคะ แม้ว่านางนั้นจะเป็นหนึ่งในธิดาของจักรพรรดิผู้ร่วงรับค่ะ แต่ว่าแม่ของนางนั้นมี สถานะที่ต่ำต้อยนะคะ ดังนั้นก็เลยไม่ได้รับการยอมรับแล้วก็สนับสนุนจากเหล่าบรรดาครอบครัวก็คือราชวงศ์นั่นแหละค่ะ ด้วยเหตุนี้นะคะ หยางอิงก็เลยถูกคนในวังเนี่ยรังแกนางมาตั้งแต่เด็กไม่ว่าจะเป็นนางกำนันนะคะ รวมทั้งขันทีอะไรเงี้ยก็รังแกนางด้วยค่ะ แต่นางนั้นนะคะก็มีความเขาเรียกว่าอะไรแยกตัวเนาะแปลกแยกตัวไปเพราะไม่มีใครจะเล่นกับนางนะคะ แล้วก็ชอบแต่งตัวเป็นผู้ชายด้วยแหละเอามาง่ายๆค่ะ นางนั้นนะคะก็ชอบเจิ้งชิงอิ่นนะคะ ซึ่งเจิ้งชิงอิ่นนั้นแบบเป็นองครักษ์ซึ่งถูกจัดตั้งมาอยู่ในแผนของฮองเฮาเซียวนั่นเองนะคะ แล้วก็ตำแหน่งขององค์หญิงหยางอิงเนี่ยไม่สามารถที่จะเลือกสามีได้ตามชอบใจ คือไม่ได้มีอิสระในการเลือกคู่ ดังนั้นแล้วก็จะต้องมีศักดินาให้ถึงณจุดที่สามารถเลือกคู่เองได้นะคะ ดังนั้นจุดนี้ก็เป็นแรงบันดาลใจให้องค์หญิงผู้ไร้เดียงสาของพวกเรานะคะ จะทำเพื่อความรักค่ะฮองเฮาเซียวนะคะที่วางแผนไว้แล้วก็ใช้จุดนี้แหละค่ะมาหลอกนะคะ องค์หญิงหยางอิงเนี่ยให้เป็นผู้ที่เป็นตัวแทนของแคว้นอู่เดินทางไปรับนะคะ องค์จักรพรรดิองค์ปัจจุบันนี้กลับมานะคะ ก็ปลอมตัวเป็นผู้ชายค่ะ แล้วก็แบบสร้างเรื่องขึ้นมาว่าเป็นโอรสองค์ที่ 4 ของจักรพรรดิผู้ล่วงลับไปแล้วนะคะ ทางด้านของตันหยางอ๋องก็ถามนางจริงๆว่านางแน่ใจแล้วใช่ไหม แล้วก็รู้ถึงอันตรายของการไปที่แคว้นอันแล้วใช่ไหมนะคะ แต่ว่านางนั้นก็รับสุดๆเลยนะคะ ว่านางจะไปค่ะ เพราะว่า สิ่งที่อยู่ในใจคือนางอยากจะเลือกคู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ พอไปแล้วก็จะได้รับการแต่งตั้งได้ศักดินาที่สูงนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามหลังจากที่ออกเดินทางไปแล้วนะคะ ด้วยทีมของนิ่งหยวนโจนะคะ ที่ไปดึงเอาเหรินรูอี้เข้ามาเป็นเทรนเนอร์ให้กับนางเป็นอาจารย์ให้กับนางนะคะ ก็ทำให้เรียกได้ว่าปลุกองค์หญิงหยางอิงให้ตื่นขึ้นมาค่ะ ก็รู้แล้วว่าอะไรคืออะไรนะคะ ซึ่งณจุดนี้ทำให้นางเสียใจเป็นอย่างมากที่แบบคนที่นางไว้ใจนะคะ อย่างฮองเฮาเซียว คือเป็นคนที่นางรู้สึกว่าเป็นไอดอลของนางเลยเนี่ย ก็มาหักหลังนาง แล้วก็อยากให้นางไปตายเอาง่ายๆค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ นางก็เลยเลือกวางยาพิษนะคะ ผู้คน ในภารกิจเต็มไปหมดเลยโอ้ใช้คำว่ายาพิษเลยเนาะ ก็คือเป็นเหมือนยาให้หมดแรงอะยาสลายเส้นเอ็นสลายกระดูกไปชั่วระยะหนึ่งนะคะ ก็เอาเป็นว่าอยากจะหนีกลับเข้าไปที่แคว้นอู่แล้วไม่อยากจะไปแคว้นอันแล้วค่ะ กลัวตายนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะเหริน รูอี้นะคะ ก็เป็นผู้ที่จับนางกลับมาค่ะ ก็มัดมือมัดเท้าเลยเนาะ เอากลับมานะคะ นางก็ยอมรับแล้วก็ตะโกนเสียงดังแล้วก็ร้องไห้ด้วยว่านางกลัวตายมากๆเลย กลัวตายมากๆนะคะ แม้กระทั่งเรียกได้ว่าวางยานิ่งหยวนโจนางก็ทำนะคะ ทุบตีก็ทำ <laughs> แต่อย่างว่าแหละ นิ่งหยวนโจนั้นเป็นคนที่ให้ความรักแล้วก็ความเอ็นดูกับองค์หญิงหยางอิงเป็นอย่างมากนะคะ ดังนั้นแล้วค่ะ พอได้การเกลี้ยกล่อมที่ดีนะคะ แล้วก็การสอนที่ดีของเหริน รูอี้นะคะก็ทำให้องค์หญิงหยางอิงนั้นรวบรวมความกล้าค่ะแล้วก็ตกลงใจที่จะศึกษาเล่าเรียนนะคะสิ่งที่ได้จากอาจารย์เหรินนะคะแล้วก็เดินทางเข้าไปในแคว้นอันนี้เองนะคะซึ่งก็มีหลายๆฉากที่นางเอกของพวกเราต้องเข้าไปคุยกับองค์หญิงเป็นการส่วนตัวนะคะโดยไปกระตุ้นแหละบอกว่าเจ้าน่ะมีโอกาสนะที่จะแข็งแกร่งกว่าฮองเฮาเซียวอะไรแบบนี้นะคะซึ่งก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับองค์หญิงหยางอิงเป็นอย่างมากเลยนะคะในฐานะอาจารย์ของหยางอิงนะคะทางด้านของแม่นางเหรินนางเอกของพวกเราก็หวังว่านางนั้นเนี่ยจะรอดมาได้ค่ะจะรอดมาได้ไม่ไปตายที่แคว้นอันนะคะอันนี้คือจุดที่องค์หญิงนั้นต้องการนะคะคือรอดชีวิตนั่นเองแต่ว่าก็น่าเสียดายมากๆเลยนะคะที่มีคนจำนวนมากที่อยู่ในราชสำนักของแคว้นอู่เองอ่ะไม่อยากให้ทางด้านองค์หญิงหยางอิงนั้นได้กลับมารวมทั้งไม่อยากให้องค์หญิงหยางอิงนั้นเดินทางไปถึงแคว้นอันนะคะโอ้โหสิ่งนี้ก็ทำให้โดนตามล่านะคะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกองกำลังของตันหยางอ๋องนะคะรวมทั้งทางด้านของหน่วยงานลับๆนะคะที่เป็นมือสังหารของทางฮองเฮาเซียวอะไรแบบนี้ก็ไม่มีใครเต็มใจที่จะให้องค์จักรพรรดิอู่องค์ปัจจุบันเนี่ยกลับมาเลยนะคะน่าสงสารเหมือนกันเนาะแต่ทำยังไงได้ล่ะคะเพราะว่าอย่างฮ่องเต้อู่คนปัจจุบันก็เป็นคนไม่ฉลาดแล้วก็คืออำมาตย์ที่เขาแนะนำดีๆอะไรแบบนี้ก็ไม่เชื่อนะคะก็ทำตามใจตัวเองผลลัพธ์ก็เลยถูกจับไปเป็นตัวประกันเนี่ยแหละค่ะแต่นะคะเรามาดูที่องค์หญิงหยางอิงต่อนะคะก็คือ โดนนะคะทางด้านฮองเฮาเซียวนั้นน่ะคือจัดตั้งให้เจิ้งชิงอิ่นนั้นเข้ามาใกล้หยางอิงเพื่อให้หยางอิงนั้นรักนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะจุดนี้เดี๋ยวความจริงมันจะถูกเปิดเผยขึ้นมานะคะซึ่งพอไปเป็นทูตเรียบร้อยแล้วแล้วก็รับองค์ฮ่องเต้ตอนที่กำลังจะกลับมาอะไรแบบนี้นะคะเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะถูกเปิดเผยขึ้นมานะคะซึ่งณจุดนี้ก็เรียกได้ว่ามันก็สายเกินไปสำหรับทางด้านฮองเฮาเซียวแล้วเช่นเดียวกันที่จะกลับแผนมาเพื่อที่จะมาเอาอกเอาใจนะคะองค์ฮ่องเต้ที่เป็นสวามีของนางนะคะถือว่าสายเกินไปแล้วจริงๆค่ะแล้วเป็นเพราะการหลอกลวงของฮองเฮาเซียวอย่างชัดเจนเนี่ยนะคะตอนถูกเปิดเผยแล้วก็รู้ตระหนักถึงแผนการแล้วเนี่ยทำให้หยางอิงนั้นนะคะโอ้โหค่ะเข้าสู่โหมดเขาเรียกว่าสุขุมรอบคอบนะคะนางนั้นก็รู้จักการเตรียมการแล้วก็การวางแผนค่ะจัดการกับฮองเฮาเซียวนะคะในจุดที่นางรู้ความจริงแล้วนะคะฮองเฮาเซียวนี่โดนหลายข้อหาค่ะไม่ว่าจะเป็นแหมวางแผนไว้ตั้งแต่แรกเนาะแล้วก็จัดคนมาให้นางรักนะคะคือแล้วก็ยังวางแผนให้นางนั้นเดินทางไปตายโดยสมัครใจอีกด้วยนะคะ ฮองเฮาเซียวนี่ร้ายกาจค่ะ ซึ่งฮองเฮาเซียวนั้นดูดีสวยงามมากๆเลย แต่ว่าเบื้องหลังนั้นโอ้โหกลวงแล้วก็มืดดำสนิทนะคะมารร้ายชัดๆค่ะ หลังจากที่ยึดคำสั่งนะคะขององค์จักรพรรดิอู๋กลับคืนมาแล้วเนี่ยนางก็วางแผนที่จะต่อสู้เพื่อชิงบัลลังก์แล้วนะคะสำหรับองค์หญิงหยางอิงของพวกเราค่ะ นางนั้นรู้ดีว่าการเป็นเจ้าของอำนาจสูงสุดเท่านั้น คืออำนาจสูงสุดอยู่ในมือของนางเท่านั้น ถึงจะหลีกเลี่ยงการถูกใส่ร้ายเยาะเย้ยแล้วก็ดูถูกได้นะคะ ในท้ายที่สุดแล้วนะคะหยางอิงนั้นก็ขึ้นครองบัลลังก์ได้สำเร็จแล้วก็กลายเป็นจักรพรรดินีองค์แรกที่นั่งบนบัลลังก์มังกรของแคว้นอู่นะคะ และณจุดนี้นะคะ ก็พระเอกกับนางเอกของพวกเราก็ไม่ได้อยู่กับนางแล้วนะ คือนางสามารถจะอยู่คนเดียวได้นะคะ แล้วก็มีวิธีการนะคะ สร้างแผนการทุกอย่างได้ด้วยตัวนางเองแล้วละค่ะ ก็หยางอิงนั้นไม่ใช่องค์หญิงองค์น้อยหยางอิงที่เชื่อฟังใครต่อใครในอดีตอีกต่อไปนะคะ นางมีความคิดเป็นของตัวเองค่ะ นางเป็นจักรพรรดินีผู้ปกครองแคว้นอู่นะคะ การเปลี่ยนแปลงของหยางอิงเนี่ยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากๆในนวนิยายต้นฉบับแล้วในละครก็คงน่าจะเป็นทรงเดียวกันนะคะ ซึ่งนางนั้นจะเปลี่ยนจากขี้ขลาดสุดๆเป็นกล้าหาญแล้วก็นางจะเติบโตขึ้นมาอย่างแท้จริง แล้วก็จะไม่มีวันถูกคนนะคะ ร้ายๆอย่างเช่นฮองเฮาเสี่ยวนั้นวางแผนจัดการนางได้อีกต่อไปค่ะ เอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ หวานก็หวังว่าหลายๆท่านคงรักตัวละครองค์หญิงหยางอิงนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ